กดล็อกรถที่รีโมทกระจกพับเข้า กดปลดล็อกที่รีโมท กระจกกางออก ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะพี่ๆเพื่อนๆ FC Memory Box Studio Channel ทุกท่านนะครับ นะวันนี้พบกับ Memory Box Studio Channel นะครับผมอีกแล้วนะวันนี้จะมีสาระดีๆมาแนะนำเช่นเคย นะที่จริงคลิปนี้ นะจะต้องเป็นคลิปการติดตั้งกล่องพับกระจกออโต้ในรถยนต์ Toyota Hilux Revo นะครับผมจะเป็นคลิปติดตั้งโดยช่างขวัญ นะแต่ว่า วันที่ถ่ายทำคลิปนะครับ นะวันที่ถ่ายทำคลิป พอ เริ่มทำการ ติดตั้งแล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับผมเสร็จสับจนติดตั้งเสร็จจนถ่ายคลิปเสร็จ ปิด คลิปเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เลยไม่ได้เช็ค คลิปก่อนนะที่จะนำมาตัดนะครับผมเสร็จแล้วพออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จบการทำงานจากนั้นก็กลับมาที่อยุธยาเลยนะครับผมเสร็จแล้วเช้ามาก็กะว่าจะตัดคลิปนะปรากฏว่า พอ เอาคลิปเข้ามาตัดแล้ว คลิปไม่มีเสียงคลิปไม่มีเสียง นะครับคลิปไม่มีเสียงมาแต่ภาพมันก็เลย ไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับผมแม่น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าคลิปการติดตั้งของช่างขวัญเขาติดตั้งเขาจะอธิบายละเอียดมากนะครับว่าติดตั้งยังไงตรงไหนไปตรงไหนวิธีมีเทคนิคอะไรของเขา นะครับแม้น่าเสียดายคลิปนั้นมากนะครับผมอ่ะคลิปนี้ ก็เลยจะเป็นการรีวิวการติดตั้งกล่องพับกระจก แบบออโต้ในรถยนต์ Toyota Hilux Revo นะครับติดตั้งโดยช่างขวัญเนาะ นะครับติดตั้งโดยช่างขวัญนะวันนี้ ไอ้เต้านะครับผมจะ มารีวิวให้ดูนะครับผมว่าช่างขวัญเขาติดตั้ง ยังไงต่อสายไฟเส้นไหนไปไหนบ้างนะครับผมนะ จะมีวิธีการ ติดตั้งยังไงนะซื้อมาติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับจะมีวิธีการติดตั้งยังไงเดี๋ยว เข้าไปติดตามในคลิป นะครับผม สนใจกล่องพับกระจก ออโต้ในรถยนต์ทุกรุ่นนะครับผม Toyota Isuzu Hyundai นะครับผมทุกรุ่นเลยนะสามารถติดต่อช่างขวัญได้โดยตรงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ข้างล่าง นะครับแล้วก็จะทิ้ง ไว้ในใต้คลิปด้วย นะครับผมนะยังไงเดี๋ยวจะให้ ID Line Messenger แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจก็ สามารถโทรสอบถามในเรื่องของการติดตั้งราคานะครับผมได้เลยหรือจะให้ช่างขวัญติดตั้งให้นะนัดแนะกันได้เลยจะไปติดตั้งกันตรงไหนนะครับผมติดต่อช่างขวัญได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้เราไปดู ว่าช่างขวัญเขาติดตั้งให้ยังไงนะครับผมยึด กับอะไรสายไฟ เส้นไหนบ้างนะใช้อะไรบ้างนะครับผมนะ ก่อนจะเข้าไปดูอย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งรัวๆให้ด้วย นะครับติดตามแล้วเนาะนะติดตามแล้วเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไป ครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับชุดพับกระจกชุดนี้นะครับผมช่างขวัญได้ติดตั้งไว้ให้แล้วนะอย่างที่ผมเกริ่นไว้ ต้นคลิป นะครับผมเรามาดูอุปกรณ์เนาะ นะผมจะไม่แกะออกหมดเพราะว่าในชุดนี้มันจะมีการต่อสายไฟเพิ่ม นะครับผมซึ่งช่างขวัญได้ต่อไว้แล้วเนาะ อุปกรณ์ที่มีนะครับผมจะเป็น ตัวกล่องวงจรควบคุม การพับของกระจก นะครับผม1ตัวแล้วก็จะมีชุดสายไฟให้1ชุดนะครับผมแล้วก็จะมีชุดสายไฟ ตัวนี้ที่ต่อเสริมเข้าไปอีก1ชุด นะที่จะต่อ สัญญาณ ไฟบวก นะครับผมเข้าตัวกล่องให้กล่องทำงานได้เนาะ นะครับ ส่วน เส้นนี้นะเส้นนี้จะเป็นเส้นเดิมที่มาจากชุดควบคุมกระจกมองข้างของเรานะครับผม นะก็คือตัวนี้ นะครับผมเส้นนี้มันจะต่ออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นะครับผมเส้นนี้เขาจะต่ออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นะครับตอนถอดประตูถอดแผงประตูเราจะต้องดึงออก นะเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำสายต่อ แผงควบคุมประตูเดิมนะครับผมที่ติดกับตัวรถมานะสามารถนำมาเสียบกับสายไฟที่มากับชุดกล่องพับกระจกของทางช่างขวัญได้เลย นะครับโดยนะครับเสียบเข้าได้เลย นะครับผมลืมบอกไปนะครับตัวนี้จะเป็นในตัว Toyota Hilux Revo แบบตรงรุ่นนะครับผมแบบกล่องแบบตรงรุ่นนะถ้าใครใช้ Revo อยู่นะครับสามารถสั่งช่างขวัญได้เป็นแบบตรงรุ่นเนาะ นะครับหรือว่าใครจะไม่สั่งตรงรุ่นก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีการตัดต่อสายไฟที่เยอะขึ้นกว่าเดิมผมก็เลยสั่งแบบตรงรุ่นมาดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับสายไฟในรถเยอะนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้ว ต่อเสร็จล็อกเสร็จเรียบร้อยแน่นเสร็จแล้วปุ๊บอีกปลายอีกด้านหนึ่งก็จะไปต่อกับชุด นะก็จะไปต่อกับชุดควบคุมกระจก นะครับผมเสียบแทนเข้าไปได้เลย นะเสียบแทนเข้าไปได้เลย นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เสียบเพราะว่าตรงนี้จะไปเสียบตอน เราประกอบแผงประตูเสร็จแล้วนะครับผมมาดูตัวต่อไปเลย ต่อมานะครับสายเส้นนี้ นะเป็นสายที่มากับชุดเหมือนกัน นะสายเส้นนี้จะมาต่อกับที่ตัวด้านหลังของกล่องพับกระจก นะครับผมโดยเขาจะมีพินมาให้ดู ดูข้างพินให้ดีๆนะครับผมดูข้างพินบล็อกให้ดีๆนะครับ สามารถเสียบเข้าไปได้เลย นะครับอย่างตัวนี้ผมจะเสียบเข้าไปได้เลยเนาะ นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็กดให้มันแน่น นะพอแน่นแล้วปุ๊บ เรามาดูปลายสายของ ตัวที่เราเสียบเข้าไปเมื่อกี้ นะปลายสายตัวนี้มันจะมี สายไฟออกไปอยู่3เส้นนะครับก็คือสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลือง นะครับมาดูจุดต่อนะครับผมช่างขวัญจะต่อกับ สายไฟในตัวรถสีอะไรบ้างนะ เราก็ไล่มาเลยนะครับผมไล่มาจนมาทะลุที่ตัว3เส้นนี้ นะครับ3เส้นนี้ สีเขียว สีแดงแล้วก็สีเหลือง นะครับมาเริ่มกันเลยสายสีเหลือง นะสายสีเหลืองเราจะ ต่อกับ สายไฟที่ตัวรถ เป็นเส้นสี ขาว นะครับเป็นเส้นสีขาวเส้นสีขาวนี้ก็คือเส้นสัญญาณ เซ็นทรัลล็อก นะครับเส้นสัญญาณเซ็นทรัลล็อกนะสายจะมาจาก นะไล่มาเลยนะครับผม นะตามนี้นะครับผมจะมาจากชุดเซ็นทรัลล็อก นะครับ นะซึ่งช่างขวัญได้ต่อไว้เป็นสายสีเหลืองคู่กับสายสีขาว นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูสายสี เขียว คือตัวนี้ สายสีเขียวช่างขวัญจะต่อไว้กับ สายสีดำนะครับผมซึ่งเป็นไฟลบ นะก็คือลงกาวนะครับที่ตัวถังรถที่โครงรถนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายสีแดงนะครับ ช่างขวัญจะต่อไว้กับ นะช่างขวัญจะต่อไว้กับ สายสีเทา นะครับซึ่งสายสีเทานี้จะเป็นสายไฟแช่นะครับผมก็คือสายไฟบวก ซึ่งเส้นนี้จะมีไฟบวกมาตลอดเวลาถึงแม้เราจะไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เสียบสวิตช์กุญแจนะ นะครับผมสายไฟเส้นนี้จะมีไฟบวกมาตลอดเราสามารถที่จะนำ ไปต่อไปเป็นประโยชน์อย่างอื่นได้ นะครับมันจะมาจากไหนนะครับผมมันก็จะมาจากชุด นะครับมันก็จะมาจากชุดนี้ โดยไล่ไปเลยนะครับนี่ นะครับมาจากชุดนี้ นะครับเป็นสายสีเทาสีนี้ นะสีนี้นะครับ นะโอเคเมื่อ ต่อเสร็จ ทั้ง3เส้น นะเมื่อต่อเสร็จทั้ง3เส้น ทีนี้เราก็จะมาลองดูซิว่า มันจะใช้งานได้ไหม นะครับ นะเดี๋ยวผมจะต่อ เข้ากับตัว ชุดควบคุมกระจก นะครับ เสร็จแล้ว นะครับผมจากนั้นเราก็มาเทสเจ้าตัวสวิตช์กระจกสวิตช์ปรับสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างของเรานะครับเมื่อเราต่อสายไฟเสร็จแล้วเนาะ นะครับกดพับกระจกนะครับผมกระจกต้องพับเข้านะครับ กดกางกระจกนะครับกระจกต้องกางออกนะครับ นะถ้าใช้ได้อย่างนี้ก็แสดงว่าเราต่อถูกต้องถูกวิธี นะครับ นะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะต้องประกอบเจ้าตัวแผงประตูเข้าให้เหมือนเดิมนะครับผม เนาะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหา ชุดกล่องพับกระจกมองข้างแบบออโต้ นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Revo หรือ Fortuner จะมีอยู่2แบบนะครับผมเป็นแบบตรงรุ่นแล้วก็แบบตัดต่อสายไฟทั้งหมดเลยเลือกเอานะครับผมจะสั่งช่างขวัญเป็นแบบไหนนะครับผมเลือกได้นะครับผมส่วนราคานะครับผมสอบถามจากช่างขวัญได้โดยตรงเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับ Memory Box Studio Channel นะครับผมสวัสดีครับ